ถ้าผมพูดว่า ใบไม้ แผนที่โลก กล่องพี และเสียงปิ๊งตอนเก็บดาว คนที่โตมากับเครื่องฟามิคอมจะยิ้มออกทันที วันนี้ผมอยากพาคุณย้อนกลับไปหา เกมที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดตลอดกาล Super Mario Bros. สาม เกมที่ไม่ได้แค่สนุก แต่เป็นเกมที่สอนโลกทั้งใบว่าแพลตฟอร์มที่ดีควรเป็นยังไง Super Mario Bros. สาม วางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าแปดแปด บนเครื่อง Famicom โดย Nintendo ในยุคนั้น Mario ไม่ใช่หน้าใหม่ แต่ Mario สาม คือการยกระดับทุกอย่างที่ภาคก่อนทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่น ความหลากหลายของด่าน ไอเทม และการนำเสนอ หลายสำนักในเวลาต่อมา ยกให้ Mario สาม เป็นหนึ่งในเกมที่สมบูรณ์แบบที่สุดของยุค แปด บิต Mario สาม เล่าเรื่องง่ายๆ อาณาจักรเห็ดถูกยึด กษัตริย์แต่ละดินแดนถูกสาป มาริโอและเพื่อนลุยจิ จะต้องผ่านโลกต่างๆ เพื่อช่วยเจ้าหญิงพีช แต่สิ่งที่ทำให้ Mario สาม พิเศษ ไม่ใช่เนื้อเรื่อง แต่คือโลกที่คุณได้เดินทางผ่าน โลกทะเลทราย โลกน้ำแข็ง โลกยักษ์ โลกท้องฟ้า แต่ละโลกมีบุคลิกของตัวเอง ทำให้การผจญภัยไม่เคยน่าเบื่อเลย สิ่งหนึ่งที่ Mario สาม ทำให้คนเล่นว้าวมากในยุคนั้น คือแผนที่หรือ WorldMap คุณไม่ได้ผ่านด่านไปเรื่อยๆ แต่คุณเลือกเส้นทาง หลีกศัตรู แวะบ้านเห็ด เก็บไอเทม Hammer Brother ไม่ได้เป็นแค่ศัตรูในด่าน แต่เป็นตัวขวางบนแผนที่ นี่คือการให้กลยุทธ์กับเกมแพลตฟอร์มที่ถือว่าล้ำมากในยุคนั้นนะครับ พื้นฐานของ Mario สาม ยังคงเป็นวิ่ง กระโดด หลบ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาทำให้เกมมีมิติมากขึ้น คือความเร็วในการวิ่งมีผลต่อการกระโดด การกะจังหวะสำคัญมาก เกมไม่ได้สอนคุณด้วยข้อความ แต่มันสอนคุณผ่านการเล่น นี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่ถูกยกเป็นตำราการออกแบบเกมจนถึงทุกวันนี้ มาริโอ สาม คือภาคที่ไอเทมมีตัวตนจริงๆ ใบไม้ เปลี่ยนร่างเป็นแรคคูนบินได้ ทานุกิสูตร บินบวกแปลงร่างได้ ฟ็อกสูตร ว่ายน้ำขั้นเทพ แฮมเมอร์สูตร โจมตีแรง ไอเทมแต่ละชิ้นไม่ได้มีแค่ไว้เท่ แต่ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ตอนเด็กๆ หลายคนเก็บทานุกิไว้ไม่กล้าใช้ และนั่นก็เป็นความทรงจำร่วมของยุคหนึ่ง ด่านในมาริโอ สาม เต็มไปด้วยไอเดีย ด่านเงา ด่านเรือเหาะ ด่านยักษ์ ด่านเลื่อน ทุกด่านมีลูกเล่น และบททดสอบผู้เล่นคนละแบบ เกมไม่เคยใช้ด่านเดิมซ้ำแบบน่าเบื่อ นี่คือเหตุผลที่แม้จะผ่านมา สามสิบ กว่าปี มาริโอ สาม ก็ยังคงสนุก มาริโอ สาม ไม่ใช่เกมง่าย แต่เป็นเกมที่สนุก ถ้าคุณพลาด เกมจะลงโทษ แต่ไม่โกง ทุกความพลาดคือบทเรียน และเมื่อคุณผ่านด่านยากๆได้ ความรู้สึกนั้นจะเหมือนเดิม ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ สำหรับเด็กยุค Famicom Mario สาม คือเกมที่เปิดเครื่องมาแล้วต้องเล่น เกมที่พี่น้องแย่งกัน เกมที่เพื่อนมานั่งดู ไม่ใช่แค่เกม มันคือประสบการณ์ร่วมของคนในยุคนั้น เอาล่ะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ Super Mario สาม อาจจะไม่ใช่เกมที่คุณกลับไปเล่นได้ทุกวัน แต่ผมเชื่อว่ามันคือเกมที่อยู่ในความทรงจำของคุณเสมอ ถ้าคุณเคยเล่น Mario สาม เล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ ว่าคุณจบไหม หรือด่านไหนที่ยากสำหรับคุณ คอมเมนต์มาเล่าความทรงจำกันได้ ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวเกมเก่าแบบนี้ สนับสนุนช่องกันได้ กดไลค์ กด Subscribe แล้วยังมีเกมเก่าๆจากความทรงจำอีกมากมาย รอให้ย้อนกลับไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ